แบ่งปันการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้เราจะมาเหยียบคลายเส้นขาในท่านอนคว่ำกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มีอาการปวดขานะคะ เมื่อยล้าขานะคะ การนวดขาจะมีในท่านอนหงาย นอนตะแคงและท่าคว่ำนะคะ แต่คลิปนี้เราจะมาเหยียบให้ดูในท่าคว่ำนะคะเพื่อน คลายเส้นได้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้ในกรณีที่กล้ามเนื้อแข็งนะคะ รูปร่างค่อนข้างใหญ่เนาะ ค่ะ เราก็ขึ้นไปที่ต้นขาชิดกระดูกก้นย้อยเลยนะคะ เวลาเราจะเหยียบ และควรจะมีไม้ค้ำยันสองอันนะ ค้ำยันพยุงตัวเราไว้นะ ค่ะ อย่าขึ้นไปเหยียบโดยที่ไม่มีไม้หรือไม่มีที่จับนะคะเพื่อน มันจะทำให้เราทรงตัวไม่อยู่นะคะ แล้วก็ย่ำไปนะคะที่ต้นขาก็จะมีสองเส้นนะคะที่เราจะนวดนะคะ ต้นขา เส้นแรกที่เราจะนวดนะคะ ให้เรายืนหันข้างแบบนี้นะคะ หันข้างแบบนี้ที่ตามคลิปนะคะ นั่นแหละน้ำหนักจะเหยียบอยู่ตรงเส้นนั้นนะคะ ตรงส้นเท้าเรานะคะ ค่ะ แต่เราจะไม่วางเท้าลักษณะจิกนะคะ เราจะวางแบบตรงๆนะคะ ลงเท้าตรงๆ แต่น้ำหนักจะอยู่ตรงส้นเท้าเรานะคะ เหยียบไล่ไปเลยนะคะ เส้นแรกของขานะคะ อ่า อีกเท้าเราก็ไปย่ำตรงกล้ามเนื้อน่องไปได้ถึงเอ็นร้อยหวายเลยนะคะเพื่อนค่ะ จะคลายเส้นขาได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีความตึงเส้นด้านหลังขานะ จะรู้สึกคลายดีมากๆเลยนะคะ โดยการย่ำไปมานะคะ เจ็ดรอบ สิบรอบนะคะ ขึ้นลง แล้วก็ขยับมาอีกขาได้เลยนะคะ ในขณะที่เรานวดขาอีกข้างหนึ่ง เราก็ก้าวมาเหยียบขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ค่ะ ก็ให้เราสังเกตดูนะคะ ถ้าส้นเท้าของผู้นวดนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ คือเส้นนะคะ ที่เราจะเหยียบเน้นนะคะ จุดไหนที่มันมีก้อนแข็งๆ หรือมีความตึงมากๆ เราก็จิกส้นเท้าเล็กน้อยนะคะ ยกปลายเท้าขึ้นเพื่อให้น้ำหนักมันลงนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการตะแคง ตะแคงเท้าก็ได้นะคะ ย่ำเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าถ้าเราตะแคงเท้าแล้วผู้ถูกนวดเขาจะเจ็บ แต่มันได้เส้นนะคะ ค่ะ ก็เป็นวิธีการเป็นเทคนิคในการเหยียบนวดนะคะ ค่ะ ที่จะเอามาส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ หลังจากที่เราย่ำไปมาแล้วเราสัมผัสได้ว่าเส้นขามันคลายความตึงแล้วนะคะเพื่อน เราก็ ขึ้นไปเหยียบเล็กน้อยที่สลักเพชรนะคะ สามารถย่ำได้เล็กน้อยนะคะ ตรงแก้มก้นนะคะเพื่อน แล้วส่วนเส้นชิดกระดูกหลังนะคะ เราจะใช้วิธีการ นวด ด้วยศอกนะคะ หรือเข่าหรือนิ้วนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ สลับกันทำได้นะคะเพื่อน เพื่อคลาย ความปวดหลังนะคะ ในท่านอนคว่ำนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ